คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน ดาราพ่อค้าแม่ขาย ประชาชนหมดหวังกับพรรคการเมือง ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน นี่ นิดาโพลได้สำรวจพบ ซึ่งก็ตรงกับใจกับตาของประชาชนทั้งประเทศที่รับรู้ที่เห็นและพูดตรงกันว่า ระอาเบื่อหน่ายกับสสนักการเมืองเต็มทน บางคนถึงขนาดตั้งคำถาม มีนักการเมืองไว้ทำไม และจากผลโพลนี้นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนกล่าวว่า เข้าใจความรู้สึกของประชาชนสะท้อนผ่านผลโพล แต่วันนี้สิ่งที่ตนเชื่อเป็นอย่างยิ่ง คือเรามาทำหน้าที่ในฐานะสส น่าทำให้ประชาชนที่นี่ยังเห็นอยู่ว่ากลไกของรัฐสภาและกลไกของสส ยังสามารถให้ความหวังให้ความไว้วางใจ ก็ถูกต้อง กลไกของรัฐสภาน่ะยังสามารถให้ความหวังได้อยู่แล้ว แต่กลไกของสส โดยเฉพาะสสฝ่ายค้านนายเท้งณัฐพงษ์ยังไม่รู้สึกเลยหรือว่ามันพิกลพิการไปหมดแล้ว จะด้วยดีลฮ่องกงหรืออย่างไรไม่ทราบ ทำให้พวกคุณไม่จริงจังกับการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน แต่กลับกระตือรือร้นกับการคิดสรรสร้างวาทกรรมกากๆ เช่น กาบอะไรไม่รู้ ที่พวกมึงเองนั่นแหละไม่รู้แต่เสือก คำก็นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง สองคำก็ประชาชนเลือกเรามา ถามจริงๆเถอะ ในพรรคประชาชนน่ะ มีสสระบบเขตที่ประชาชนเลือกมากันกี่คนกัน และในจำนวนนั้นได้ทำหน้าที่สมกับเป็นผู้แทนปวงชนอย่างเต็มที่ เต็มกำลังความรู้ความสามารถหรือเปล่าล่ะ ถ้าหากได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์ต่อประชาชนที่เลือกให้เป็นปากเป็นเสียง ประชาชนก็คงไม่หมดหวังตามที่นิด้าโพลสำรวจพบ ส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์น่ะ อย่ามาทำเป็นคุยว่าประชาชนเลือกมา เพราะได้เข้ามานั่งชูคออยู่ในสภานั้น เจ้าของพรรคเป็นคนเลือกพวกท่าน โดยที่ประชาชนเลือกพรรคเพราะศรัทธา ชื่นชม คลั่งไคล้ในตัวแดดดีกับเพราะหลงเชื่อวาทกรรมคำพูดที่สวยหรูและเมื่อเลือกแล้วถึงได้รู้ว่าเก่งแต่ปาก ฝากความหวังอะไรไม่ได้สักคนเดียว ครับ เมื่อวานคุยเรื่องหม้อแม่จูน ให้นึกอยากกันไปแล้ว วันนี้ถ้าเผื่อใครอยากลิ้มรส ผมแนะนำให้ไปที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ ที่นั่นเวลานี้มีเทศกาลอาหารที่ชื่ออ้ำอ้ำ ภายใต้คอนเซปต์อ้ำเลือกแล้วแซ่บทุกสิ่ง ที่ได้ขนร้านค้าร้านอาหารนับร้อยบูธให้ได้หยิบเลือกหยิบทาน โดยหม้อแม่จูนก็เป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนร้านของดาราไฮโซคนดังด้วยส่วนเจ้าของตลาดก็หาใช่ใคร แต่เป็นนางเอกสาวพันปี คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อนั่นเอง นี่จะนินทาว่าเป็นนางเอกตกอับไม่ได้ชนะ แม้จะจบสัญญากับช่องเจ็ด และไม่ได้เซ็นต่อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณอ้ำตกงาน เพียงแต่ขอพักงานแสดงไว้ชั่วครู่ชั่วยาม เพื่อจะได้มีเวลาทุ่มเทกับธุรกิจฟู้ดมาร์เก็ตตลาดนัดที่ว่านี้ ซึ่งเหตุผลที่คุณอ้ำพัชราภาหันมาทำธุรกิจตลาดนัด เพราะเธอบอกว่าได้เห็นตัวอย่างความสำเร็จของเพื่อนซี้ คุณเอสุภชัยศรีวิจิตรนักปั้นดาราที่เปิดตลาดเอแฟร์อร่อยเกรดเอ บายเอสุภชัย จึงอยากแบ่งรวยบ้างว่างั้น และไม่ได้เป็นแค่เจ้าของตลาด คุณอ้ำยังมีร้านของตัวเอง ขายไส้กรอกซอสทัฟเฟิลเป็นของตัวเองอีกด้วยนะ อยากชิมก็เชิญได้ยังพอมีเวลา เพราะตลาดจะเปิดขายไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ และถ้าไปเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะได้ปะหน้าใกล้ชิดกับนางเอกสาวสวยเป็นของแถม เออ พูดถึงคุณเอสุภชัย ก็มีคนสงสัยถามเหมือนกันว่า เมนูไข่พะโล้พี่เอที่ขายชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีคนกล้าซื้อทานเหรอ ทำไมล่ะ ผมย้อนถามก่อนจะว่า ก็ต้องมีคนกล้าซื้อสิ ไม่งั้นจะขายดิบขายดีได้อย่างไร จะว่าแพงก็ใช่ แต่ด้วยคุณภาพมาตรฐานของวัตถุดิบเครื่องปรุง ไข่ตั้งสิบฟอง หมูชิ้นเบ้อเริ่ม สี่ชิ้น ใครเห็นก็อยากลองอยากชิมกันทั้งนั้นแหละ รู้ไหม คุณเอเคยให้สัมภาษณ์ตอนเปิดช่วงแรกๆ มียอดสั่งซื้อไข่พะโล้พี่เอถึง ห้าพัน ออเดอร์ต่อวัน และคิดดูแล้วกัน ราคาชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยอดเงินวันละเท่าไหร่ และคงมีตัวอย่างรวยให้เห็นนี้กระมัง เวลานี้ดาราคนบันเทิง จึงได้หันมาทำตลาดนัด เปิดบูธขายอาหารกันสลอน และดูเหมือนจะประสบความสำเร็จขายดิบขายดีกันทั่วหน้า ขนาดตลกจักรบุ๋มเชิญยิ้ม ที่ขายปลาส้มทอด ตอนนี้นอกจากปลดหนี้สินเกลี้ยงแล้ว ยังได้ขยายธุรกิจใหญ่โต เห็นประกาศต้องการทั้งคนขับรถทั้งพนักงานขาย กลายเป็นเถ้าแก่ชั่วพริบตา คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน